<laughs> นี่ หญิง สาว หนู วันมรณะ อุ๊ย วันมรณะ เธออวดนู่นอวดนี่ อวดไปบอสสุอาสยังบอสสุเกสุกีถึงเวลาของฉันบ้าง เป็นยังไงจ๊ะ เรื่องกระหาด บ้านซองจังไดหนู ก็อยากสิบอกอยู่ ว่าสวรรค์บนดินน่ะมันเป็นจังใด เข้ามาเบิ่งบ้านฉัน ตามมา ว้าว สว่างจ้าข้าหูข้าตา เหลี่ยมมอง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 เป็นยังไงจ้าสาว แต่ก็หลอดไฟกินขาดแล้วหนู หลอดไฟหลอดเดียวเนี่ยซ้ำยังเธอบนหลังได้เนี่ย รู้ไหม ราคา300 ล้านบาทค่ะ อยากสิบอกอยู่ดอก เรื่องคนบอล ทั้งงานทั้งกวย เอ้ยมึงเลยเนาะ ไป พาไปบ้านฝั่งสองฝั่งสามนี่ เดินขึ้นมาสู่ประตูสวรรค์จะสาว โอ๊ย ทองติดมือ <laughs> ขนาดเท้าบันไดยังเป็นทองเนาะ ปวดขาละ เฮ้ย นี่แหละเนาะบันไดมันหลายสั้นหลาย แต่ก็ว่าเป็นยัง ฉันมีเซอร์ไพรส์ที่ยิ่งกว่าอีก เดี๋ยวเธอจะได้รู้ นี่ signature บ้านฉันไม่ลิฟต์จ้ะ Come on baby นกยุงทอง เป็นงานศิลปะ จากช่างจิตรกรระดับโลกค่ะสาว มีหอดนกยุงเงิน นกยุงทอง และที่สำคัญเก้าอี้เคลือบแก้ว ไรรำด้วย อันนี้เป็นประกายของเพชรด้วยนี่ อีกหนึ่งมุมที่อยากนำเสนอ เก้าอี้สุดหรู เป็นรุ่นลุยวิสตรอง นี่ เมื่อหูเมื่อตาเบิง เขามีมาเป็นเซตเป็นชุดหลายโตราคากับเบาๆ ราคา บ่ค่อยสูงปานใด อยู่ที่150 ล้านหนึ่งมุมนางเล่นของฉันจะหนู เอาไว้แต่เหลียวเบิง พนักงาน ว่างหมอล่ำฉันปุ่นคอนโด ฉันซื้อไว้ให้พนักงานฉันปุ่นคอนโดตายไปดู อันนั้นเป็นคอนโดพนักงานนะ นี่ ต้นไม้ในบ้านของฉันหมุนติวติวเออเออเออของหัว เป็นยังไงต้นไม้หมุนได้ อยู่บ้านเตอมีบอ อะอยู่เออเออเออหมุนหัว อยู่บ้านจะมีไหมหนู อุ้ย เนาะ บรรยากาศก็สิฟีลประมาณนี้ล่ะ มื้อพักผ่อน ชิลๆ นั่งอยู่บ้าน ชีวิตมันสุขสบายขนาดนี้ล่ะ ให้เธอเบิ่งเอาโลด ถ้าเธอเป๊ะ ฉันจะเป๊ะกว่า ฉันบอกเธอแล้ว